สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันสำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับเอริกเทนฮากครับผู้จัดการทีมของแมนยูเราเนี่ยก็ออกมายืนยันนะว่าอองโตนี่มาร์ซิยาลเนี่ยยังคงเป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมของฤดูกาลหน้าของทางสโมสรนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าทางเทนฮากเนี่ยจะยอมรับนะว่าทางนักเตะเนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความฟิตทำให้เป็นเรื่องยากที่จะมีการส่งมาร์ซิยาลลงเล่นโดยตลอดเวลาก็ตามในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วเนี่ยเทนฮากก็ยังเชื่อมั่นในตัวของนักเตะรายนี้แล้วก็มองได้ว่ามาร์ซิยาลเนี่ยคืออนาคตของทีมนะครับหรือยังไปต่อกับแมนยูได้นะครับนี่คือสิ่งที่เอริกเทนฮากมีการยืนยันมานะเกี่ยวกับอนาคตของมาร์ซิยาลนะครับทีเนี้ยมันมีการเล่นข่าวต่อยอดมาอีกนะครับว่าถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยมาร์ซิยาลเข็นไม่ขึ้นครับก็คือมีอาการบาดเจ็บหลังจากเนี้ยไปอีกในระหว่างนี้แล้วกันก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะฮะจนจบซีซั่นเนี่ยนะครับยังวนลูปเดิมบางทีเนี่ยในช่วงซัมเมอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะเปิดรับฟังข้อเสนอสำหรับการขายมาร์ซิยาลก็ได้ในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับแล้วก็แมนยูจะมีการเปิดทางเกี่ยวกับศูนย์หน้ารายใหม่ขาเข้าเข้ามาสัก หนึ่งถึงสอง รายได้จากตอนแรกเนี่ยหนึ่งรายก็พอแต่ว่าตอนนี้นะฮะถ้าเกิดคิดที่จะขายมาร์ซิยาลหรือว่ามีทีมไหนสนใจซื้อมาร์ซิยาลเนี่ยก็อาจจะมีการนำเงินเข้ามาหนึ่งตำแหน่งเพื่อเป็นนักเตะรายใหม่ตัวท็อปอีกหนึ่งตำแหน่งก็อาจจะเป็นตัวทดแทนมาร์ซิยาลไปด้วยนะครับรวมๆกันแล้วสองรายนะครับสำหรับมาร์ซิยาลเราทราบกันดีครับว่าไม่สามารถรักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองไว้ได้ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแล้วก็มักจะมีเรื่องของอาการบาดเจ็บรบกวนทำให้ลงสนามแบบต่อเนื่องไม่ได้โดยเฉพาะในยุคของเอริกเทนฮากลงเล่นไปเพียงแค่สิบแปดนัดทุกรายการแล้วก็ยิงไปเจ็ดประตูกับอีกสามแอสซิสต์เท่านั้นนะฮะมันก็เลยเป็นที่มาครับที่อาจจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมองหาทางการขายมาร์ซิยาลออกจากทีมหลังจากจบซีซั่นแล้วก็นักเตะที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงเนี่ยเอาแบบพวกมานอกสายตาหรือว่าไม่ใช่แบบผู้เล่นระดับท็อปแล้วกันก็คือไม่ได้แบบเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆนะฮะก็เป็นในรายของโมเมดคูดูสของทางอาแจ็คนะฮะที่กำลังมีข่าวกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่พอดีนะครับและนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระแสข่าว gossip นะฮะที่มีการเล่นข่าวออกมาเนาะว่ามาร์ซิยาลเนี่ยอนาคตยังไม่ชัดเจนนะครับถึงแม้ว่าเอริกเทนฮากเนี่ยจะมีการให้สัมภาษณ์เรื่องของอนาคตที่ มองได้ว่ามาร์กซิยาลอาจจะมีอนาคตกับแมนยูต่อไปก็ตามนะครับอีกเรื่องหนึ่งครับที่โยงไปในเรื่องของตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยนะครับเทนฮากเนี่ยได้มีการเน้นย้ำเกี่ยวกับการมองหาตำแหน่งศูนย์หน้ารายใหม่หรือว่าเขาเนี่ยมีความต้องการศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาร่วมทีมนะครับหรือว่าศูนย์หน้าที่สามารถยืนระยะได้นะครับแล้วก็คำอธิบายดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะชี้นำไปในรายของแฮร์รี่เคนทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับเอริกเทนฮากเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ว่ากุนซือทุกคนเนี่ยมีแนวทางแนวคิดที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่สำหรับตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยคือจุดสำคัญเพื่อทำประตูไม่ว่าจะมีปรัชญาฟุตบอลแบบไหนก็ตามนะครับนั่นคือจุดที่ต้องให้ความสำคัญเหนือกว่าสิ่งอื่นใดทั้งนั้นนะครับเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีศูนย์หน้าเอาไว้ทำประตูนะครับเพราะเราคือทีมที่มีศักยภาพในการส่งบอลกดดันในกรอบเขตโทษคู่แข่งแบบต่อเนื่องดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็อยากได้กองหน้าตัวจบสกอร์เข้ามานะครับเราเนี่ยกำลังสร้างทีมเพื่ออนาคตแล้วก็เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีศูนย์หน้าที่ไม่เพียงแต่ทำประตูได้เท่านั้นแต่ต้องมีส่วนร่วมเรื่องการเชื่อมเกมไปข้างหน้าได้อย่างดีช่วยเพจแดนหน้าได้ซึ่งจุดดังกล่าวเนี่ยมันก็เป็นจุดสำคัญเป็นอย่างมากนะครับสรุปกันง่ายๆครับก็คือเทนฮากเนี่ยพยายามบอกว่าเขาเนี่ยต้องการศูนย์หน้าในสเปคที่ทำผลงานได้แบบสม่ำเสมอยืนระยะได้ทั้งซีซั่นโดยที่ไม่ต้องปรับตัวให้มากเข้ากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็ตอนนี้เป้าหมายเนี่ยที่ดูที่จะตอบโจทย์ที่สุดแล้วก็ตรงกับสเปคที่เทนฮากต้องการที่สุดก็คือในรายของแฮร์รี่เคนนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าอายุจะมากแต่ว่ามีผลงานที่สม่ำเสมอยืนระยะได้ทั้งซีซั่นนะครับแล้วก็ปรับตัวอยู่แล้วนะครับก็คือไม่ต้องปรับตัวเลยแหละเพราะว่าแฮร์รี่เคนเล่นกับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาหลายปีแล้วนะครับแถมทั้งยังมีเป้าหมายอื่นๆนะครับที่มีการระบุกันออกมาจาก เอ็ม อี เอ็น นี่แหละเขาบอกว่าในรายของโคโรมูนี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะที่มองข้ามไม่ได้นะครับแล้วก็ยังมีในรายของราสมุสฮอยลุนอะไรประมาณนั้นนะครับที่ก็ยังคงมีข่าวเชื่อมโยงอยู่นะครับอ่ะนี่คือสกู๊ปจาก เอ็ม อี เอ็น ครับที่เอามาฝากกันด้วยนะฮะเรื่องราวของศูนย์หน้าประมาณนี้นะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ผมก็คอมเมนต์ไปเยอะแล้วนะว่าตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยยังไงก็ต้องมีครับมันควรที่จะมีตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแหละก่อนที่เทนฮากจะมาแล้วนะฮะเราควรที่จะซื้อศูนย์หน้าแบบระยะยาวเข้ามาก่อนหน้านั้นอีกนะครับซึ่งยังไงก็ตามแต่ซัมเมอร์นี้ศูนย์หน้าควรเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่แมนยูควรที่จะซื้อกันเข้ามาจริงๆเนี่ยผมอยากให้สักสองรายก็ยังดีนะครับหนึ่งรายเนี่ยผมว่าก็ดีเหมือนกันแหละแต่ว่าอยากได้สักสองรายรายที่สองเนี่ยอาจจะเป็นแบบศูนย์หน้าดาวรุ่งตัว rotation ได้สามารถขึ้นมาพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วก็เป็นกำลังหลักได้ในอนาคตหลังจากนี้ครับก็ประมาณนี้นะแล้วก็ประเด็นของเดวิด เดคากันบ้างนะครับก็มีการเล่นข่าวกระแส gossip กันออกมานะครับว่าทางเดวิด เดคาได้มีการบอกปัดสัญญาฉบับใหม่ของแมนยูอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่แมนยูเนี่ยต้องการลดค่าจ้างลงถึงเก้าล้านปอนด์ต่อปีได้นะครับซึ่งตามรายงานเนี่ยมีการระบุออกมานะครับว่าบอร์ดบริหารของทางสโมสรเนี่ยต้องการปรับโครงสร้างเรื่องของค่าเหนื่อยของนักเตะลดลงมานะครับณปัจจุบันเนี่ยเดคอารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สาม แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะฮะในขณะที่ทีมเนี่ยอยากให้เพดานค่าเหนื่อยของเดวิด เดเคอาเนี่ยตั้งกันเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับลดลงมาจาก สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์เนี่ยลดลงมาเหลือเพียง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามครับก็อย่างที่บอกกันไปครับบทสรุปก็คือทางเดวิด เดเคอาเนี่ยไม่เต็มใจตอบรับเงื่อนไขที่ทางสโมสรเนี่ยยื่นมาให้นะครับซึ่งจะทำให้รายได้ต่อปีลดลงไปถึง เก้า ล้านปอนด์นะครับนอกเหนือจากนี้ครับตัวเลขดังกล่าวเนี่ยมันก็ยังน้อยกว่าในรายของคาเซเมโร่ ราฟาเอล วารานนะฮะที่เพิ่งย้ายกันเข้ามาร่วมทีมได้ไม่นานนะครับรวมไปถึงยังน้อยกว่าพวกเจดอนซานโชบรูโน่แล้วก็อองโตนี่มาร์เซียลนักเตะเหล่านี้ล้วนได้มากกว่า สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยด้วยซ้ำนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทุกฝ่ายเนี่ยยังมองโลกในแง่ดีนะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะสามารถตกลงกันได้ซึ่งจะมีการเพิ่มในส่วนของโบนัสเข้ามาแทนที่เรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์นะครับหากทีมประสบความสำเร็จนะครับลดค่าเหนื่อยแต่ว่าใส่เรื่องของโบนัสใส่เรื่องของออปชั่นสมมติว่าถ้าเกิดเดวิด เดเคอาเนี่ยลงสนามครบ หกสิบ เกมคุณก็จะได้โบนัสก้อนนี้ไปเดวิด เดเคอาเก็บ clean sheet ได้อย่างเช่นซีซั่นหน้าสิบ clean sheet คุณก็จะได้รับโบนัสก้อนนี้ไปหรือเดวิด เดเคอาพาทีมชนะได้แต่ละเกมกี่เกมก็ว่ากันไปรวมไปถึงพาทีมคว้าแชมป์ได้คุณก็จะได้โบนัสแต่ละก้อนแต่ละก้อนกันไปคือแมนยูจะใช้เรื่องของออปชั่นมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยแต่ละสัปดาห์ใส่ให้กับทางเดวิด เดเคอานะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็ต้องรอดูคำตอบกันอีกรอบหนึ่งเบื้องต้นก็คือเหมือนกับว่าทาง เด เค อา เองเนี่ยไม่ค่อยพอใจเกี่ยวกับรูปแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็มีรายงานออกมาจากเรเรโวนะครับมีการระบุว่าเอซีมิลานเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมในยุโรปนะครับที่กำลังติดตามสถานการณ์ของเมสันกรีนวูดอย่างใกล้ชิดนะครับหลังจากที่อนาคตของนักเตะรายนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดไปไม่รอดกับทางแมนยูเนี่ยทางเอซีมิลานก็เตรียมที่จะเข้าไปหาทันทีนะครับซึ่งเบื้องต้นในรายของเมสันกรีนวูดกับแมนยูเราเนี่ยนะครับก็ยังหาจุดลงตัวกันไม่ได้เนาะกำลังมีการตรวจสอบภายในกันอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะฮะเอริกเทนฮากก็กำลังปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ของบอร์ดบริหารของทางสโมสรนั่นเองนะครับแล้วก็กำลังดูอยู่ว่ามีความเหมาะสมไหมที่จะให้เมสันกรีนวูดเนี่ยกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหรือจะต้องย้ายออกจากทีมนะครับส่วนตัวของทางนักเตะเนี่ยก็ยังมีสัญญากับทางแมนยูจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็นักเตะเนี่ยก็มองว่าก็พร้อมที่จะอยู่กับทางสโมสรแมนยูต่อไปแหละแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันก็ต้องมีความชัดเจนก่อนนะครับถ้าเกิดยังไม่มีความชัดเจนเขาก็พร้อมที่จะย้ายออกจากทีมซึ่งเอซีมิลานเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของเมสันกรีนวูดอย่างใกล้ชิดอย่างที่บอกกันไปถึงแม้ว่านักเตะจะมีเรื่องฉาว ในช่วงที่ผ่านมาก็ตามนะครับแต่มุมมองของฝั่งเอซีมิลานเนี่ยทีมงานทางด้านฟุตบอลของเอซีมิลานเนี่ยเขาประทับใจเกี่ยวกับฝีเท้าของเมสันกรีนวูดมากกว่าเขาก็เลยอาจจะมองข้ามในจุดนั้นไปนะครับแล้วก็ดึงเมสันกรีนวูดเข้ามาร่วมทีมนั่นเองนะครับส่วนประเด็นปิดท้ายกันครับเรื่องของการเทคโอเวอร์ครับมีข้อมูลจาก Sky Sports นะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังพูดคุยกับคาร์ไลล์บริษัทลงทุนสัญชาติอเมริกันนะครับถึงการซื้อหุ้นส่วนน้อยของทางสโมสรนั่นเองนะครับมีรายงานระบุเพิ่มเติมนะครับว่าแมนยูเนี่ยได้มีการพูดคุยกับคาร์ไลล์บริษัทลงทุนสัญชาติอเมริกันบริษัทที่บริหารทรัพย์สินมากกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านเหรียญนะฮะหรือว่าประมาณ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน ล้านปอนด์ได้ที่เป็นหนึ่งในบริษัทกองทุนหุ้นนอกตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอีกทั้งยังเป็นเจ้าของหลายบริษัทในสหราชอาณาจักรอีกด้วยโดยรายงานอ้างว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยรายละเอียดสำคัญในข้อเสนอเนี่ยรวมไปถึงจำนวนเม็ดเงินที่จะลงทุนแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยจากคันไลน์แต่อย่างใดนะฮะสุดท้ายครับถึงแม้ว่าจะมีกลุ่มทุนมีการผุดขึ้นมาออกมาแบบเรื่อยๆก็จริงครับแต่ละรายชื่อแต่ตัวเต็งเนี่ยยังคงเป็นในรายของทางฝั่งกาตาร์แล้วก็เซอร์จิมแรดคลิฟครับอ่ะนี่คือสองตัวเต็งนะฮะที่มีความพร้อมมากที่สุดนะครับแล้วก็มีโอกาสได้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดแต่กลุ่มทุนอื่นๆที่เพิ่งมามีข่าวออกมาหรือว่าข่าวเนี่ยออกมาแบบเรื่อยๆแล้วกันนะครับอาจจะไม่แรงแต่ว่าออกมาแบบเรื่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มทุนที่สนใจซื้อหุ้นบางส่วนเท่านั้นนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยสกายปอร์ตเล่นข่าวกันออกมาแบบนี้มันก็อาจจะมีมูลเหมือนกันแล้วก็อย่างที่เราคุยกันไว้หลายครั้งแล้วครับคือถ้าเกิดเกลเซอร์เขาไม่พอใจเกี่ยวกับเม็ดเงินการเทคโอเวอร์แบบซื้อขาดเนี่ยเขาอาจจะมาในส่วนของการขายหุ้นส่วนน้อยก็ได้นะครับแล้วก็เราอย่าลืมนะครับสื่อส่วนใหญ่เขาก็พยายามเล่นข่าวว่านายตระกูลเกลเซอร์เนี่ยยังมีความสนใจนะเรื่องของการเป็นผู้ครอบครองสโมสรแมนยูต่อไปก็คือมีหนึ่งในนั้นน่ะ หนึ่งถึงสอง คนในนั้นเนี่ยต้องการควบคุมสโมสรต่อไปในอนาคตโดยการหาทางเลือกแบบว่าขายหุ้นส่วนน้อยเพื่อให้พวกเขาเนี่ยได้ไปต่อนั่นเองนะครับซึ่งช่วงนี้มันก็เป็นการยกระดับไปอีกนะครับเรื่องของการต่อต้านอะไรต่างๆจากแฟนบอลนะฮะที่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับจะขายก็รีบขายครับถ้าไม่ขายเนี่ยคุณก็ต้องบริหารกันดีๆแหละหรือว่าหากลุ่มผู้ร่วมลงทุนดีๆเข้ามานะครับแล้วก็จัดสรรงบประมาณในการเสริมทัพให้มันลงตัวที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้นะครับเพราะว่าซัมเมอร์ใกล้ที่จะถึงแล้วนะครับมันก็ยังพอมีเวลาแหละแต่ว่ามันใกล้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินดังกล่าวแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ชัวร์เม็ดเงินไม่พอแต่ว่าอยากดิ้นรนอยากไปต่อเนี่ยนะฮะผมมองว่าน่าจะพอก่อนนะครับน่าจะให้คนอื่นเข้ามาบริหารจะดีกว่านะครับเพราะว่าที่ผ่านมามันก็เหนื่อยมามากพอแล้วนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ